ดีค่ะดิฉันประณีตประสันตาค่ะ อาชีพก็เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ตอนนี้อายุก็หกสิบสี่ปีแล้วค่ะ เอ่อที่เรียนมาใช้ สินค้าของเอเจลนะคะ ก็ประทับใจ EXO ซึ่งเป็นตัวสีม่วงนะคะ EXO ตัวนี้ ครั้งแรกดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะว่า EXO ตัวนี้จะช่วยได้ เพราะในความรู้สึกบอกว่าเรามีอายุมากแล้วนะคะ ก็บอกว่าหน้าตามันเหี่ยวย่นก็ อยากจะเป็นคนที่ว่าดูแลสดใสเพราะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ เมื่อเราดูเรื่องของ เอเจลแล้วนะคะ ก็พิจารณาตัวแรกคือ EXO เรียนใช้ EXO มาประมาณเดือนหนึ่งค่ะ หลังจากใช้ EXO ไปแล้วมีความรู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วจากคนรอบข้างก็ทักทายว่า เออ แม่ไปทำอะไรมาเห็นหน้าตาสดใสแล้วก็จุดด่างดำรอยย่นอะไรตีนกาอะไรรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีมันจะจาง ซึ่งมันตรงใจบอกว่า เออ อาจจะเป็นสินค้าของเอเจลก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งเรียนคิดว่ามันน่าจะเพราะเรียนเคยใช้สินค้ามามากมาย แต่ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรค่ะ ก็ประทับใจ ตัวสีม่วงก่อนเพื่อนนะคะ